แล้วก็ทุกหน่วยงานต้องช่วยกัน
อ่า
อืม
ระดมสมอง
อืม
อืม
หลายหัวดีกว่าหัวเดียวเป็นปรัชญาของช่างตัดผม
อืม หลายหัวดีกว่าหัวเดียวเมียสะกิด
โอ้
เฮ้ย
จริงเมียสะกิดแล้วสะกิดเราตอนตี 2ด้วยนะ
เฮ้ยย่า
ผมก็เลยจัดไป3น้ำเลย
โอ้โ
โอ้โ
เอ
ห
ห
้ย น้ำแรกน้ำแฟบ
ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำที่2เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ฮะ
เออ
น้ำที่3ก็เป็นน้ำล้างคราบแฟบ
เดี๋ยว อันนี้ทำอะไร
ทำอะไร
ซักกางเกงให้เมียไปทำงาน ที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่หาดใหญ่คราวนั้น ท่วมกันไปถูกครอบครัว
เฮ้ย
นี่มาจากไหนเนี่ย
นี่
มาจากหาดใหญ่ที่
เออ
เอ้ย
ลุยน้ำมันเนี่ยถกขางเกงอยู่เนี่ย
เนี่ยโอ้โห
นี่ถกเท่านี้ไม่พอ
เออ
ฮะ
เออ
หาดใหญ่เขามิดคอแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหเหรอ
โอ้ย
โอ้โหนี่น่าเป็นห่วงนะ
นี่ ฝากถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่นะ
เออ ครับ
ครับ
ครับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ
ครับ
เออ
ฝากความเป็นห่วง
อ่า
รายการข้างทำเนียบของเรานี้เป็นห่วงพี่น้องชาวหาดใหญ่มาก
ครับ
อืม
แต่เราก็ลงไปช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจแล้วก็ขอ
อ่า
เออ
เชิญชวนนะครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนที่มีพอมีกำลัง
อ่า
ครับ
อยากจะเข้าไปช่วย ไล่ห้าง
อืม
ไล่โรงแรมเขาพร้อมจะสนับสนุนอาหารการกินอะไรต่อมีอะไรให้
ครับ อ่า
ครับ
แต่เขาไม่มีกำลังจะเอาไปแจก
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มีเรือมีรถมีอะไรที่สามารถเอาไปรับช่วงและไปแจกต่อได้ก็ให้ช่วยกันนะครับ
ครับ ช่วยกันครับ
ครับ
ช่วยกันนะครับช่วย
อืม
นะโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
กันนะครับ
น้ำท่วมคราวนี้เนี่ยเขาว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
โอ้โห นี่
ครับผมที่หาดใหญ่นี่เขาบอกว่าในรอบ80
ใช่
ปีเลย
ครับ
เออ
ไม่เคยเจอน้ำท่วมอย่างนี้
เออ
เพราะว่าหาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ครับ
ได้มีการระบบป้องกันน้ำท่วม
เออทำไว้
อืม
โดยพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
แล้วอ่ะ
9
ใช่
อ่า
ทำคลองร1ร2ร3ร4ร5
ครับ
อ่า
ไม่ใช่ราชการนะ
อ่า
เออ
คลองรอเนี่ยคือคลองระบ
เออ
ระบาย
ายน้ำลัด
เออ
อืม
เมืองรอบเมืองอ้อมเมืองไปหมดแล้ว
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าทำเนี่ยเพราะว่าทุกครั้งที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำมันจะมาจากสะเดา
อ่า
อำเภอสะเดา
มาจากเทือกเขาแถวมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็ไหลลงมาสะเดานี่ไม่เคยน้ำท่วมนะฮะเ
อ่า อ่า
อ่า
พราะเป็นทางผ่านน้ำ
อ่า
เออเออ
แล้วก็จะมากระจุกตัวอยู่ที่ท้องกระทะคือหาดใหญ่
อ่า อ่า
ก่อนจะไหลลงสู่
เออ
ทะเลสาบสงขลา
ทะเลสาบสงขลา
เออ
ปัญหารอบนี้คือคลองรอหนึ่งที่เป็นคลองสายหลักในการลัดน้ำออกไปเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ยังไม่ท่วมเลยฮะ
โอ
อืมเพราะน้ำไม่ได้มาทางนั้น
้
น้ำมันดันมาทางข้าง
เอ
อ้าว
มันตกอยู่ที่เขาคอหง
อ
อ่า
ครับ
เทือกเขาคอหงตรงนั้นน่ะ
อ่า
อ่า
แล้วน้ำตกแช่อยู่24 ชั่วโมงเลย
เออ
300 กว่ามิลลิเมตรภายใน 24
300 กว่ามิลลิเมตรตกอยู่เฉพาะหัวไอ้ตรงยอดเขาคอหง
ชั่วโมง เออ
เออ
น้ำมันทะลักทีนี้เขาคอหงเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ไม่ได้มีระบบป้องกัน
อ่า
อืม
ก็มีอ่างเก็บน้ำมอซึ่งเต็มมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
อ่า
ครับ
พอล้นมาปั๊บ
อืม
ถนนช่องเขา
ครับ
อืม
3 ช่อง
ครับ
อ่า
กาญจนวนิช
อืม
ถนนช่องเขาอีก3 ช่อง
อ่า
อ่า
เป็นเหมือนคลองส่งน้ำเข้าเมืองเลยฮะ
โอ้โห้
โอ
พรวดเดียว
นี่ อืม
ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ่า
อา
ตีหนึ่งยังแห้งสนิท
อ่า
อา
ตีสามเอว
อืม
เช้ามาคอเลย
โอ
อ่า
พรวด้เดียวเลย
พรวดเดียวเลย
ครับ
ครับ
และพรวดเดียวเนี่ยนะฮะ
เออ
มันก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาก็บ่นอย่างหนึ่ง
ฮะ
ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้เราจะมีระบบเตือนภัย
ครับ
เออ
ที่เรียกกันว่า cell broadcast เนี่ยนะ
ฮะฮะ
ถูก
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องเตือนภัยก่อนภัยเกิด
ครับ
ครับ
หรือในระหว่างภัยเกิดก็ยังดี
ครับผม
อา
แต่ปรากฏว่าหลายครั้งหลายคราวโดยเฉพาะยิ่งคราวนี้เนี่ยนะ
เออๆ
น้ำท่วมตีหนึ่งตีสองแต่เตือนภัยตีสี่ครับ
โอ้ย แบบนี้ก็
มันไม่ได้นะฮะ
เออ
อันนี้
แล้วที่อันตรายมากขึ้นก็คือ
ทำไม่ทัน อืม
ระบบน้ำระบบไฟไม่ได้
อ่า
ครับ
รองรับไว้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาของชาวหาดใหญ่
เออ ครับ
อา
หรืออำเภอใกล้เคียงก็ตามที
อ่า
ครับ
แม้กระทั่งสทิงพระบ้านผมเนี่ย
อ่า
อา
พวกอยู่ริมทะเลสาบเนี่ยก็เละ
อ่า
อา
แล้วตอนนี้เละแล้วน้ำ
ครับ
เละเลย
ขึ้นมาแล้ว
ใช่
ครับ
บางบ้านเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียง
โอ้
เออ
บางบ้านมีระบบฟอกอากาศฟอกไต
อืม
ครับ
สำหรับผู้ป่วยเนี่ย
อ่า
ครับ
พอตัดไฟไม่บอกล่วงหน้าหรือไม่
อ่า
อา
ได้เตรียมการล่วงหน้าไม่ได้
โอ้โห
อา
เตรียมแบตสำรองไม่ได้เตรียมอะไรเนี่ย
ผู้ป่วยก็แย่เลย
ผู้ป่วยตอนนี้อพยพกันชุลมุนวุ่นวาย
อา โอ้นะส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่
ส่งกำลังใจนะฮะ
ครับ
ของเรา
ใช่
ทุกครัวเรือนเลย
ใช่
นะครับ
แล้วนอกจากนั้นนะ
แล้ว
เออ
จังหวัดภาคใต้นะ
อืม อ่า
เออ
สุราษฎร์นคร
สุ
อ่า
ท่วมหมด
ราษฎร์สุราษฎร์ผมเห็นพรรคพวกอยู่ที่สุราษฎร์
โดนหมดโดนหมด อืม
ถ่ายสวนยาง
ครับ
อ่า
พัทลุงด้วยนะ
อ่าสวนยางสวนปาล์มเนี่ย
พัทลุง
โอ
นะ
คือตอ้นนี้
น้ำเต็ม
เออ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ย
แล้ว
อืม
ครับ
ตั้งแต่สุราษฎร์นครศรีธรรมราช
ฝั่งอ่าวไทยนะ อืม
ห้า
สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ครับ ครับ
ครับ
และก็สตูลพัทลุงเนี่ย
ห้า อา
ครับ
เรียบร้อย
ไปเรียบโอ้โฮ
โดนหมดเลยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกน้ำฝนเนี่ยมันปริมาณมาก
อืม
เออ
ที่สุด
มากมากมากมหาศาล
และตอนนี้กรุงเทพเริ่มหนาว
อืม
อา
ยิ่งหนาวเท่าไหร่ทางใต้ฝนยิ่งตกหนัก
อืม
ใช่ไหมครับ
เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สัดส่วนความชื้นอะไรกันเนี่ยนะ
อืม ใช่
อ
ครับ
ใช่ใช่แล้ว
เพราะงั้น
ืม
เขาเรียกว่า
ในระหว่างนี้อี
ลมมันดันลงไปด้วยอืม
ครับ
กอาทิตย์กว่าๆเนี่ย
อืม
อา
ยังตกต่อเนื่องนะ
ยังตกต่อเนื่องเลย
เออ
ครับ
เนี่ยนะอันนี้ก็
กรุงเทพเองเนี่ยตอนเนี้ยลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมา
อ่า หนาวอืม อืม เออกรุงเทพก็อยู่เหมือนจะฟินๆนะ
<laughs> นะฮะ หนาวมาด้วย อา
ภาคเหนือภาคอีสานก็ดูเหมือนว่ามันก็จะหนาวได้ที่คนไปเที่ยวบางทียอดดอยตัวเลขต่ำกว่า10แล้วนะเขาเรียกเลขตัวเดียวเนี่ยนะ
ครับ เออ
แต่ปักใต้เนี่ยโอ้โหหนักมากน้ำท่วมเนี่ยนะ
อา
อย่าว่าแต่ปักใต้
ครับ
ฮะ
อา
อันนี้ผมฝากถึงรัฐบาลด้วย
ครับ
ยังไง
นะครับหาทางแก้เดี๋ยวอาจารย์สมชายจะเสนอต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
อา
อืม
อะไรก็ตามทีจะกี่น้ำ3น้ำ5น้ำเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อย่าลืมน้ำท่วมที่อยุธยา
เออ
โอ้
ยังไม่ลด
โอ้โ
3
เลย
ฮ
เดือนกว่าแล้ว
พี่น้อง
3 เดือนกว่าแล้ว
ชาวบางบานบางไทรเสนาอยุธยานี่
อ่า อ่าเสนาใช่
ต้องขอบคุณจริงๆนะไม่มีพวกท่านนี่ป่านนี้กทมเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
เออ ใช่
ครับ
นะ
แล้ว
ผู้เสียสละอย่างแท้จริง
ผู้เสียสละอย่างนี้เนี่ย
เออ
ควรที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าหาวิธีการที่จะชดเชยหาวิธีการที่จะเยียวยาไอ้มิติเดิมที่ว่าหลังละเป็นหลักพันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ครับ
ถ้าท่วมเกิน2 เดือน3 เดือนเนี่ยมันต้องหลังหนึ่งเนี่ยเป็น 20,000 30,000 นะ
นี่ล่าสุดออก
เออ
เออ
ตารางมาเนี่ยนะ
ชดเชย
เออ
ชดเชย
ครับครับ
9,000
ครับ
เออ
ถ้าท่วมเกิน1เดือน
อ่า
อา
ก็เพิ่มอีกเท่านี้พัน
อ่า
อา
รู้สึกจะเนี่ยไล่มา10,000 กว่าบาท 20,000 บาท 30,000 บาท
อ่าอ่า
19,000
ครับผม
อืม
19,000 20,000กว่าบาท
ต้องให้มันทันส่วน
นะฮะ
ครับ
ในส่วนที่จะช่วยเป็นอาหารการกินเป็นถุงยังชีพอะไรต่างตรงนั้นก็ช่วยไป
ใช่ครับ
แต่เงินชดเชยเนี่ยทำให้เขามีขวัญและกำลังใจว่าเออ อย่างน้อยพอน้ำลดเนี่ย มันจะได้มีสตุ้งสตังในการที่จะ
อ่า บูรณะ
ซ่อมแซมบูรณะบ้าน
อันเนี้ยเราต้องมาพูดให้เป็นระบบ
ครับ
อาจารย์สมชายแก้น้ำท่วมกันอย่างเป็นระบบ
แก้ไง
ระบบแรกก็คือเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำหมายถึงว่าการป้องกันปัญหาความจริง
อืม อืม
ครับ
หาดใหญ่เขาก็มีผัง
อืม
ฮะ
ในการป้องกันอยู่แล้วแต่บังเอิญฝนมันตก
ครับ ผิดทางผิดทาง
มาผิดทาง
แล้วก็น้ำมันมาผิดทาง
ฮะ
อืม
แล้วการจัดการน้ำเนี่ยอาจารย์พัฒน์ควรเราว่าควรจะบูรณาการสักกรมทรัพยากรน้ำ
อืม โอ้โห
โอ้ยนี่หน่วยงานเกี่ยวกับน้ำบ้านเรามีกี่หน่วย
นะเป็นยังไง มีกี่หน่วยงาน
15หน่วยงานครับ
โอ้โห
15หน่วยงาน
ไม่น่าเชื่อนะที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะ
เออ
อืม
ฮะ
กรมชลประทานกรมอุทกวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาก็ต้องเกี่ยวกับน้ำเหมือน
อ่
อ่า
กันเนี่ยนะและยังมีหน่วยงานกลางคือสทนช
า อ่า อ่า
อ่า
สำนักงานบริหารทรัพยากรน้ำ
ทรัพยากรน้ำ
อ่า
คิดดูอะ
อ่า
กรมเจ้าท่า
น้ำท่วม
อ่า
นะ
ก็เป็นเกี่ยวกับน้ำเหมือนกัน
โอ้เยอะแยะช่วย
ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ
แม้จะมีกรมทรัพยากรน้ำแต่ว่ามันก็ยังไม่บูรณาการ
คือ
ใช่
อยู่ดี
งี้เราก็สงสัยอันนี้ผมสงสัยมานาน
อ่า ครับ ครับ
ในการวางแผนจัดการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะ
อ่า
ฮะ
หน่วยราชการมีถึง15หน่วย
ฮะ
ครับ
ขอโทษในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อ่า
ครับ
ครับ
9พระองค์เดียว
อ่า
เออ
นั่งดูแผนที่กลางแผนที่ดูทิศทางน้ำดูอะไร
อ่า พระราชวินิจฉัยท่าน
อ่า
แล้วมีแนวทางหาดใหญ่
เนี่ยเป๊ะเลย
อ่า
เนี่ยที่รอดมาหลายสิบปีเนี่ย
ครับ
ครับ
ท่านบอกว่าให้ท่านทำคลองอ้อมไปอย่างนี้
อ่า
เออ
แล้วหน่วยงานราชการน่ะ
อ่า
เออ
รัฐบาลน่ะ
อ่า
ครับ
กี่ยุคกี่สมัยอ่ะ
ทำไมไม่ทำ
ครับ
ทำไม เอาพระราชดำริ
อืม อืม
เอาสิ่งที่พระองค์ท่านให้แนวทางมาเนี่ย
อ่า
ครับ
มาปรับมาประยุกต์ใช้เถอะ
อืม
เออ
ท่านอย่ามัวแต่เกี่ยงกันคนนั้นขุดปลายนี้คนนี้ขุด
อ่า
อ่า
ทางนั้นอบตนั้นสุดแค่คลองนี้
มันไม่
อ่า
ไม่ขยายต่ออะไรอย่างเงี้ย
ไปทำ
ครับครับครับ
ใช่ อืม
นะฮะอันนี้สำคัญ
เนี่ย
แก้มลิงอย่างเงี้ย
มากนะแก้มลิงก็ต้องทำ
อ่า อืม
หายไปหมดแล้ว
เออใช่ใช่
หายไปหมด
เผลอๆผมว่าบางอำเภอตอนนี้นะ
ใช่
อ่า
อ่า
แก้มลิงเริ่มถมแล้ว
อ่า
อ่า
เอาไปใช้อย่างอื่น
ก็ถมแก้มลิงมาทำบ้านจัดสรรไง
ไม่เห็นความสำคัญ ไม่เห็นความสำคัญ
เออ เออ
ของการที่จะต้องขุดบ่อสกัดหรือว่าดักน้ำเอาไว้
ครับ
ครับ
เนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อ่า
นี่ไงแล้วผังเมือง
พวกผังเมือง
ก็ไม่ได้ใช้จริงหรอก
อ่า
บางทีเนี่ยแก้ผังเมืองเพื่อสอดรับกับนายทุน
อืม อื
อ่า
ม
แล้วไปเห็นไหมตอนปีน้ำท่วมปี
ครับ
ครับ
อ่า
54ที่ว่าทำผังเมือง
อืม
ครับ
แล้วว่าเป็นเขตอุตสาหกรรม
ครับ
อือฮึ
แต่ลืมไปว่ามันเคยเป็นทางน้ำ
อ่า
เออ
คุณตันไง
อ่
อ่า
คุณตันอิชิตันน่ะ
า
โอ้ยโรงงานอิชิตัน
อ่า
ล้อมรั้วอย่างดี
เออ
อ่า
ป้องกันน้ำอย่างดี
เออ
ฮะ
แต่มันเป็นทางหลัก
อ่า
อ่า
รั้วระเบิดเลย
ตึงเข้ามาเลย
อ่า
ตึงเลยทีเดียวเห็นไหม
สู
โรงงาน้
แรงของน้ำไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยไป
ใช่ใช่ใช่
มันต้องมีทางให้เขาไปใช
ขวางทางเขา
นะเพราะฉะนั้นต้นน้ำก็คือเรื่องบูรณาการในการป้องกัน
่ อืม อืม
ครับ
น้ำอย่างเป็นรูปธรรม
ฮะ
อืม
แล้วก็ทุกหน่วยงานต้องช่วยกัน
อ่า
อืม
ระดมสมอง
อืม
อืม
หลายหัวดีกว่าหัวเดียวเป็นปรัชญาของช่างตัดผม
อืม หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
เออ
ไอ้พูดถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
เออเออ
ฮะ
พูดเลยจะหาว่าคุยนะ
ฮะ
เป็นยังไง
คือเมื่อคืนนี้นะ
ฮะ
ผมเนี่ยจัดไป3น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห อย่างน้านี่นะ
ไปอยู่ห้องใต้บันไดมาเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
เมียสะกิด
โอ้
เฮ้ย
จริงเมียสะกิดโทรสะกิดตอนตี 2ด้วยนะ
เฮ้ยยะ
ผมก็เลยจัดไป3น้ำเลย
โอ้
โอ้โห
เอ
โห้
ย น้ำแรกน้ำแฟบ
ยังไงเฮ้ย
เฮ้ย
น้ำที่สองเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นะ
เออ
น้ำที่สามก็เป็นน้ำล้างคราบแฟบออกไป
เดี๋ยว อันนี้ทำอะไร
ทำอะไร
ซักกางเกงให้เมียไปทำงาน ต้องไปตั้งแต่ตี
เออ
2
เออ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแห้งไม่ทันแล้วมันจะรีด
เออ
เพราะก็เป็นผมเนี่ยที่ต้องรีด
สามน้ำ
โอ้โห
ฮะจัดเลยไปสามน้ำ
กี่หน
เออ
ฮะ
กี่หน สามน้ำกี่หน
เออ
เมื่อกี้นอกจอเล่าว่าสามน้ำห้าหน
เออ
ห้าหน
เออ
เพราะอีกสามหนลุกขึ้นฉี่
อันนี้คือขี้คุย
เออ
อ่ะกลางน้ำ
ฮะ
กลางน้ำ
กลางน้ำ
กลางน้ำกลางน้ำกลางน้ำฮะ
กลางน้ำ เวลาน้ำท่วมเนี่ยก็อย่าคอยพึ่งแต่ภาคเอกชนคุณกันจอม
อืม
เออ
พลัง
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยนะคือการบูรณาการการจัดการเนี่ยภาครัฐเนี่ยอย่าง
อืม
ต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
cell broadcast เนี่ย
ใช่
อืม
หนึ่งเตือนให้เร็ว
อ่า
แล้วก็หาวิธีเห็นไหมที่เขาบาดเจ็บอยู่ทางใต้เพราะอะไรเรื่องไฟฟ้า
อืม ฮะ
ใช่
ลัดวงจรไง
ใช่
ไฟช็อต
ไฟดูดไงไฟช็อตไง
ไฟช็อต ไม่ได้เตรียมตัว
มันต้องแก้ให้ได้
คือจริงๆเนี่ย
ใช่
นะ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ
ครับ
มัน
อืม
คือมันเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
ทุกครั้งที่เกิดมันก็มีแผนงานของมันอยู่
ครับ
ครับ
ถูก
ในการรับมืออันนี้ก็ต้องโทษกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อ่า
ครับ
อืม
พอน้ำท่วมตั้งท่าจะท่วมเนี่ยมันต้องรู้แล้วว่า
อืม ใช่
อ่า
อาหารยังไง
อ่า
อ่า
ระบบการช่วยเหลือยังไง
ครับ
ใช่
ผู้ป่วยสำรวจกันยังไง
ใช่
อ่า
มีอสมมีอบตมีเทศบาลมีอะไรเนี่ยเขารู้เครือข่ายอยู่
อ่า ต้องวอรูมเลย
อ่าอ่า
แล้วเนี่ย
อ่า
มันต้องบูรณาการให้เร็ว
ต้อง
ครับ
แล้ว
มีวอรูมเลย
พอมีแผนผังมาปุ๊บแผนที่นี้อยู่ตรงนี้
อืม
อ่า
ไอ้นี่ชาวบ้านแจ้งมายังหาบ้านชาวบ้านไม่เจอ
เอ
เออนี่สำคัญนะ
อ
อ่า
สำคัญมันต้องมีคนในพื้นที่
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็อุ้ยอาจารย์
อืม
นางเหงาตอนปี 54
ครับ อ่า
ผมไปแถวคลองแถวอยุธยา
ฮะ
อืม
บ้านอยู่ไกลๆลิบๆกลาง
อืม
น้ำอ่ะน้ำขาว
ครับ
ฮะ
เต็มไปหมดเลย
เออ
เรานึกว่าไม่มีคนอยู่ไปอยู่ใกล้มีคน
อืม มีคน
ฮะ
แล้วไปคลองบางคลองที่
อืม
เรือทั่วไปอะไรไปไม่ได้นอกจาก เรือเร็ว
อ่า
อ่าอ่า
นะ
ครับ
อ่า
พวกเจ็ตสกีเข้าไป
อ่าอ่าอ่าฮะ
ครับ
โอ้โหไปแล้วน่าชื่นใจตรงไหน
อืม
เขาท่วมชั้นแรกเขาไปอยู่ชั้นสอง
มา
เราไปเจอเรือพระราชทานแล้ว
ฮะ
อ๋อไปก่อนเราอีก
อืม
ของพระราชทานมาก่อน
อืม
ครับ
มาก่อนเราอีก
เราอีก เพราะฉะนั้นเวลาน้ำท่วมเนี่ยเรื่องการบูรณาการทุกภาคส่วนเนี่ย
อืม ใช่
ภาครัฐนี่ต้องเร็ว
ต้องเร็ว
ฮะ
สุดท้ายปลายน้ำ
อ่า อ่าปลายน้ำ
หลังน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เป็นไงฮะ
จะวางแผนยังไง
อ่า
อันดับแรกเลยนะ
นะ
อืม
วางแผนในการช่วยเหลือประชาชนในการ
ครับ
อ่า
อ่า
เคลียร์
ครับ
อ่า
ขยะเคลียร์
อ่า
อ่า
พื้นที่ล้างบ้านล้าง
ครับ
อ่า
เพราะเวลาน้ำมันลดเนี่ยสิ่งที่มันทิ้งไว้เนี่ยคือโคลน
อ่า ครับ ครับ
อ่า
แล้วพอโคลนแห้งแล้วเนี่ย
ครับ
จำปีที่มันท่วมที่เชียงราย
เชียงรายเชียงราย
มิดบ้าน
แม่สายแม่สาย
โอ้โห
เลย
แม่สายเออ
ท่
บางคนบอกเอาเหอะ
วมโคลนสูงมาก
ตลาดสายลมจอยตลาดอะไรพวกนี้บ้านไม้ลุงขนอะไรพวกนี้นะ
ใช่ใช่
คือโคลนเนี่ยมิดชั้นหนึ่งเลย
ท่วมแล้วท่วมอีกเออ เออ
จนบางบ้านบอกเอาเหอะ
อา
ถมปิดไปเลย
หมดปัญญา เออหมด
เออ
มันไม่ไหวแล้ว
ปัญญาแล้ว
เออ
มันไม่ไหว
เพราะมันไม่ได้ล้างตอนน้ำกำลังลง
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่เขามีจิตอาสานะ
ครับ
ในการที่มาช่วยต้องระดมกัน
ครับ
มีอีกอันหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งผมเห็นในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยจิตอาสาเนี่ยคือใครรู้ไหม
อา ครับ
น้องๆช่างกลฮะ
ครับ
เออ
น้องๆช่างกลปีใหม่สงกรานต์นี่นะเขาก็จะไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของรถลาอะไรให้นะ
อา
น้ำท่วมเนี่ยแล้วปลั๊กไฟอะไรต่างๆเลยเนี่ยหรือจะเตรียมการสำหรับคราวต่อไปเราไม่อยากมีนะ
ๆครับ อา
เขาต้องย้ายปลั๊กไฟขึ้น
นี่
ครับ
น้องๆเนี่ยเด็กเด็กเทคนิคทั้งหลายเนี่ย
อาๆ
นะเหงาอาจารย์
ต้องไปช่วยกัน
อา
เออ
คำว่าปลายน้ำเนี่ยมัน
เออ
อา
คือการสรุปและถอดบทเรียน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราถอดแล้วเอาไปเก็บ
เออ
อา
เออ
เราไม่ได้มาสรุปและให้ประชาชนรู้
อันนี้สำคัญนะ
อา
อย่างเนี้ยน้ำท่วมทุกปี
ครับ
ครับ
มีแนวโน้ม3ปีหน5ปีหนเนี่ย
อ่า
อา
ปลั๊กไฟมันต้องย้าย
ใช่
อา
ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งประเทศไทยในย่านนี้
อ่า อ่าอ่า
ครับ
มาตรฐานใหม่
อ่า
อา
การสร้างบ้านจะต้องมีปลั๊กสูงเกินเมตรครึ่ง
อ่า
อา
2 เมตร
ใช่
เอาให้มันชัดเจนไปเลย
ๆอาๆ
ถูกต้อง
แล้วก็สีที่ทาบ้าน
อ่า
อา
จะต้องเป็นสีกันน้ำกี่เมตร
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยเอา
เออ
อืม
ให้มันชัดไปตั้งแต่ต้น
เอาให้มันชัดเอาให้มันชัด
ต้องเป็นสีทนได้
เออเออ
อา ทนน้ำได้
แ
ทนน้ำได้
ทนแดดได้
ม่ผมเนี่ย
อา
เขาเคยเจอน้ำท่วมหาดใหญ่
ครับ
ครับ
ปี54เนี่ย
ครับ
อืม
น้ำจะมาจะมาจะมาใช่ไหมอยู่
อืม
ครับ
อืม
กรุงเทพ
อา
14 ปีที่แล้ว
แม่โทรมาเลยบอกว่า
อืม
ท่วมไม่ท่วมถึงไม่ถึงอย่าประมาท
เออ
ยกของขึ้นไปไว้ชั้น2ให้หมดก่อน
อา
อืม
เพราะถ้าท่วมแล้วเนี่ยมันเน่า
อืม
อา
ใช่
คือของถึงเป็นขยงขยะเนี่ยมันจะเน่า
ใช่
อา
หนังสือเก็บให้หมดผมก็
โอ้โห
อา
ย้ายขึ้นไปหมดเลย
อืม
ปรากฏว่าน้ำท่วมมาเราแค่ล้างพื้น
อื
อืม
ไม่ต้องทำอะไรของ
ม อืม
นี่ดีมากนี่ดี
เก็บหมดแล้ว
อา
บางบ้านนะ
มาก อืม
ไม่เก็บอะไรเลยกลับมาถึงบ้านนึกว่าขโมยขึ้นบ้าน
อืม อืม
อา
นะ
เพราะน้ำท่วมเสร็จไอ้ตู้ที่มันเป็น
อืม มันย้ายที่
ไม้อัดนะ
ไอ้ไม้อัด
มันละลาย
อ่า มันละลาย
มันพองมัน
มันละลายยกไป
ตู้หนังสือ
นี่ประสบการณ์
แล้ว
เออ
ของผมเลยนะ
ก็มาไอ้หาตู้หนังสือกูโดนยก
อา
นี่
เปล่า
อา
น้ำมันพาไปของผมเนี่ยประสบการณ์คืออะไรรู้ไหม
อา ครับ
ปรากฏว่าตู้ที่เป็นไม้อัดที่เป็นไม้นะ
เออ
พอน้ำลดแล้วนะ
อา
ได้สิ่งที่แปลกปลอมมาอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเห็ดครับ
คือ
จริงๆดูนะ
ไม่ต้องเคาะ
เห็ดมันขึ้นมาในตู้หนังสือผมหนังสือนี่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหวายป่วงเลย
เละเลย
เออ
แต่ว่ามีเห็ดขึ้นในตู้หนังสือ
เพราะงั้น
เออ
เราล้างบ้านอย่างเดียวเราไม่
โอ้ย
ครับ
ต้องล้างของเนี่ย
ครับ
ใช่
มันโอ้ save ความเสียหาย
save กว่าเยอะ
อา
ไปได้เยอะนะฮะ
save กว่าเยอะ
คือถ้าเราวางแผนทุกอย่างตามนี้นะก็จะไม่ต้องเดือดร้อน
อ่ะ ใช่
ไอ้น้องๆทหารหาญอีก่
ใช
นะที่ว่าที่เชียงรายก็ต้องน้อง
เออ เออ
โอ้โหขุดกัน
ทหารน่ะมา
เอ
โอ้
ขุดมาโอ้โฮ
อ แล้วก็ไม่ต้องไปถามนะ
เบื้องหลังเยอะแยะมากมาย
ว่ามีทหารไม่ทำอะไรเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เพราะงั้น
สารพัดเลย
ปลายน้ำเนี่ยถอดบทเรียนเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ อา
ครับ
ต้องสรุป
ครับ
ใช่
แล้วออกมาย้ำเตือน
ครับ
ถูกต้อง
และหน่วยงานน่ะมีหน้าที่เตือน
อืม อ่า
อา
ฤดูฝนมาแล้วไม่รู้ปีนี้ท่วมไม่ท่วมไม่รู้แหละ
ครับ
อ่าอ่า
อา
เขาบอกว่านี่นะ
ฮะ
อาถรรพ์วันที่22พฤศจิกายนนะ
ครับ
เออ
อำเภอหาดใหญ่เนี่ย
อ่า
อ่า
ทุกครั้งที่น้ำท่วม
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ทุกปีนะ
ครับ
อ่า
ทุกครั้งที่น้ำท่วม
ครับ
อ่า
จะท่วมวันที่ 22 พฤศจิกา
โอ้ยเหรอ
อ๋อ
ไปดูบันทึกประวัติเลย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ฮะ
วัน
ปี 54 ก็
22อ่ะ
22 พฤศจิกา
เออ
ปี53
53
อ่า
22 พฤศจิกา
อ่า
ปี 31 ก็ 22 พฤศจิกา
อ่า
เออ
ปีไหนๆก็ 22 พฤศจิกาคือวันที่
โอ้โ
อ๋อ
น้ำมันหลากลงมาพอดี
ห
มันพอดีเลยเนี่ยนะ
โอ้โห โอ้โอ้
ก็เขาเรียกว่าศึกษาประวัติศาสตร์เอาไว้เพื่อ
ครับ
ครับ
ที่จะเตรียมตัวโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้นะโลกทั้งโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกกันว่าฝนตกชุกใน
ฮะ
ครับ
บางจุด
ครับ
น้ำทะเลสูงขึ้นส่วนน้ำจืดจะหายไปฮะ
อืม อ่า
อ่า
เพราะโลกร้อนเนี่ยพวกบรรดาหิมะตามยอดภูเขาเนี่ยมันก็จะละลาย
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งทะเลน้ำจืดเนี่ยพอลงเป็นทะเลมันก็กลายเป็นน้ำเค็ม
อ่า อ่า
อ่า
ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญโลกตอนนี้มันเป็นโลกที่ว่าโลกรวนแล้วเนี่ยนะ
อ่า
เราก็ต้องมาต้องศึกษากันนี้
อืม ครับ
น้ำท่วมเมื่อก่อน
จริงๆมันไซเคิลมันรอบมันที่มันจะต้องปรับตัวของ
ใช่
อ่า
โลกอ่ะ
น้ำท่วมเนี่ยเมื่อก่อนระดับขาระดับเอวเดี๋ยวนี้มันระดับมิด
ครับ
ใช่
ศีรษะเลย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นฝากไว้กันแล้วการภาครัฐเอกชนต้องช่วยกันครับ
ใช่
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
รวมทั้งตัวเราเองด้วย
ใช่
รวมทั้งตัวเราเอง
ก็ต้องเฝ้าระวังติดตามข่าวสารแล้ว
ครับ ครับ
ใช่
ก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อย่ารอคอยความ
ใช่
ใช่ครับ
ช่วยเหลืออย่างเดียวช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วก็
อ่า ใช่
ภาครัฐเอกชนต้องช่วยกันทุกฝ่าย
ใช่
ครับผม
แก้ปัญหาได้ครับ
เป็นห่วงนะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่เผชิญปัญหาน้ำท่วมอยู่ปลอดภัยแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด Subscribe และกดวิวแชร์
กดแชร์รายการข้างทำเนียบ
กดแชร์ ข้างทำเนีย บ ข้างทำเนียบ